โอเคครับ สวัสดีครับ หมอตู่จักรินทร์นะครับ วันนี้ช่วงนี้มีคนถามเข้ามาในเพจส่วนในเพจส่วนตัวเยอะนะครับ เกี่ยวกับว่า เคสที่ผ่าไปแล้วเนี่ย มันเป็นอย่างนี้นะครับผ่ามันนี่อันนี้คือผ่าจากที่อื่นมาเนาะหลายที่เนาะเป็นอย่างนี้ทำยังไงนะครับ มีตั้งแต่ผ่าไปอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์สามอาทิตย์ แต่ที่ถามมาคือไม่ได้ตอบเลยนะครับ อธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าในเคสที่ เราไปผ่าใครก็ตามนะครับอย่างผมบอกเสมอนะครับ หมอแต่ละคนเนี่ยมีวิธีการดูแลแตกต่างกันเนาะแล้วบางคนอาจหลังผ่าโอเคอาจจะมีบวมบวมบ้างอะไรบ้างนะครับ ที่มันยังเซ็ตตัวไม่คงที่เนี่ย มันจะยังไม่ ไม่สวยในช่วงแรกนะครับ แล้วแต่ละคนมันก็เปรียบเทียบกันไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นผมบอกเสมอว่าถ้า ผ่าใครจงเชื่อคนนั้นเขานะครับที่เขาเขาดูแลเขาอยู่แล้วเนาะแล้วก็ เพราะฉะนั้นคนที่ผ่ามาช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์หรือว่าหนึ่งเดือนสองเดือนเนี่ยมาถามเพจผมก็ขออนุญาตไม่ไม่ตอบคำถามตรงนี้ไปนะครับว่ามันเป็นอย่างนี้ ต้องไปทำยังไงต่ออะไรอันนี้ขออนุญาตไม่ไม่ออกความเห็นเลยเนาะคราวนี้ในเคสที่สมมติมันจบจากเขาละจบจากการผ่าตัดที่ไหนก็ตามนะแก้ไม่ได้ละจบละต้องการจะมาแก้ไขกับผมโอเค อาจจะรอไปสามเดือนหกเดือนหรือว่าสิ้นสุดแล้วนะครับต้องมาผ่าตัดแก้ไขโอเคอันนี้เข้ามาได้นะครับต้องเข้ามาดูตัวตัวตัวจริงกันเลยนะครับ ว่ามันต้องแก้วิธีอะไรเนาะเพราะนั้นย้ำเสมอว่าช่วงที่มันยังไม่คงที่โอเคมันมีการเปลี่ยนแปลงได้นะอาจจะยังไม่สวยไม่อะไรนะครับ เพราะนั้นมีอะไรปรึกษาหมอที่เขาดูแลนะครับนั้นเป็นการให้คำตอบที่ดีสุดแล้วเนาะเพราะนั้นถ้าถามมาในเพจผมเนี่ย หมอว่ายังดูแลอยู่นะครับส่วนใหญ่ก็ถ้ายังไม่ถึงหนึ่งเดือนนี่ผมไม่ไม่ตอบคำถามใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ให้หมอท่านที่ผ่าตัดเขาดูแลเขาตอบเพราะที่เราไปตอบแล้วมันเป็นความเห็นเราเนาะ อาจจะไม่ตรงกับวิธีการดูแลเขาซึ่งแต่ละคนผมเสมอย้ำเสมอว่าวิธีการดูแลมันแตกต่างกันนะครับ
ค่ะ ก็คือหมายถึงว่าในทุกทุกการศัลยกรรมความงามทุกประเภทอะค่ะไม่ว่าจะเป็นการเสริมหน้าอกตัดหน้าอกหรืออะไรก็ตามเช่นเสริมจมูกทำตานู่นนี่นั่นระยะหลังการผ่าตัดมันก็จะมีการปรับตัวของการหายของแผลถูกไหมคะหมอ
อ๋อมัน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 แตกต่างกันในในวิธีแต่ละคนเนาะบางคนอาจจะสวยตั้งแต่วันผ่าตัดเลยอ่ะไม่บวมไม่ช้ำเลย แล้วก็
มันก็มาจากหลายๆปัจจัยใช่ไหมคะหมอ
ใช่บางคนอาจจะมีบวมในช่วงแรกสองสามวันโอเคเซ็ตตัวแล้วมาสวยที่สองสามเดือนมันก็มี นะครับเพราะนั้น
ค่ะ
กระบวนการหรือว่าวิธีการของแต่ละคนมีมีความ
ซึ่งคนไข้แต่ละท่านก็คือการหายแตกต่างกันไปด้วย
มีความแตกต่างกัน ใช่ทั้งทั้งวิธีการของหมอที่เขาผ่าตัดเขาดูแล แล้วก็สภาพของคนไข้ด้วยมันมีความแตกต่างกันเพราะนั้นคนคนที่ผ่าตอนแรกเนี่ยเขาน่าจะวางแผนอยู่แล้วว่าเขาจะทำยังไงต่อ
ค่ะ ซึ่ง ค่ะ ซึ่งหมอมีความเห็นว่าแพทย์ที่ทำการผ่าตัดให้คนไข้แต่ละท่านเขาก็ต้องพยายามดูแลคนไข้ของเขาอย่างดีที่สุดอยู่แล้วเนาะ
อืมส่วนใหญ่ถ้าเขามาผ่าให้ได้เขามีความรู้อยู่แล้วครับเขามีความรู้เพราะว่าเราตัดสินใจผ่าเขาก็ต้องต้องต้องเชื่อใจเขาอยู่แล้วนะว่าว่าเราเลือกแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องต้องขออภัยไว้ณที่นี้ถ้าเกิดแบบสอบถามเข้ามาว่าเฮ้ยหมอตู่มีความเห็นยังไงผ่าไปอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วมันเป็นแบบนี้แบบนั้นหมอตู่ขออนุญาตไม่ยุ่งนะคะ
ใช่ บางบางคือปัญหาเนี่ยเราเราเจอเยอะมากไม่ใช่เฉพาะผ่าเต้านมเดียวนะแค่จะผ่าทุกอย่างเลยที่ผ่าที่หนึ่งแล้วก็ไปขอความเห็นที่ไม่รู้อีกกี่ที่นะครับบางทีไปขอความเห็นเพื่อนคนรู้จักด้วย
ค่ะ
เราก็จะได้อะไรที่มา เต็มไปหมดเลยเขาเนี่ยนอยเลยนอยเลยจะเป็นอย่างงู้นว่าโอ้โหวุ่นวายวุ่นวายมาก เพราะนั้นเวลาเราไม่ใช่หมอเราไปเอาไอ้ความรู้จากคนนู้นบ้างรู้จริงบ้างไม่จริงบ้างใส่หัวมาเนี่ยเต็มไปหมดเลยแล้วเขาเนี่ยสับสนละบางทีหมอคนที่เขารักษาเนี่ยอยู่นะเขาให้ทำนี้ไม่เชื่อละไปเชื่อเพื่อนข้างๆที่บอกว่าให้ทำอย่างนี้อย่าไปทำอย่างนู้นสุดท้ายมันก็มีปัญหาถามว่าเออเป็นเชื่อเพื่อนแล้วเพื่อนบอกมาเงี้ยทำแล้วเป็นไงถ้าเกิดปัญหาเพื่อนรับผิดชอบไม่ได้นะครับเงาปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าหมอที่เขารักษาอยู่เขาผ่าตัดอยู่เขาบอกให้ทำอะไรก็ทำเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเขาบอกให้ทำเขารับผิดชอบในคำพูดเขาได้ เนาะเพราะฉะนั้นเราไปพูดฟังคนอื่นเนี่ยรับผิดชอบเราไม่ได้แล้วทำไปเกิดปัญหาล่ะใครรับผิดชอบก็กลายเป็นหมอคนที่เขาต้องผ่าตัดเขาต้องรับผิดชอบอีกนะเพราะฉะนั้นย้ำเสมอมีอะไรฟังคนที่ผ่าตัดพอไม่ต้องไปฟังคนอื่นมันมีความแตกต่างกันหลากหลายมากเป็นหลายๆร้อยแบบในการผ่าตัดแต่ละอย่าง
ค่ะ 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 แม้กระทั่งเคสของหมอตู่เอง หมอตู่ก็คือดูแลอย่างเต็มที่อยู่แล้วเนาะ ไม่เราไม่ได้เคยแบบปล่อยไปทิ้งอะไรอยู่แล้ว
เออแค่แค่แค่ของผมบอกให้ทำอะไรทำอะไรห้ามห้าม
นะคะรับรองเราก็จะ
แค่นั้นเอง
จะดูแล take care อย่างดีอยู่แล้วนะคะ ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะที่อยากจะมาทำการผ่าตัดกับหมอตู่อะค่ะ ปรึกษาได้ที่ไหนคะ
ปิยเวชนะครับชั้นสี่จันทร์ถึงเสาร์นะ
โรงพยาบาลปิยเวชชั้นสี่
ใช่ ใช่
วันจันทร์ถึงวันเสาร์เท่านั้นนะคะคุณหมอหยุดแค่วันอาทิตย์นะคะ
ใช่ ครับ
สอบถามกับทางทีมงานศัลยกรรมตกแต่งได้เลย
ครับ
นะคะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ